อ่ามาดูวิธีการทำ แมทชิ่ง เลเวล ของ แอมป์ เอ เอส สอง หนึ่ง พี นะครับกับ แอมป์ ซับแยก แซด เค สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับวิธีการคือต้องทำ แอมป์ ซับแยก แซด เค สามศูนย์สอง เนี่ยเป็นบิต พี บี ที แอล นะครับโดยการสับสวิตช์ตัวนี้นะฮะ ตัวที่ หนึ่ง ขึ้นมาด้านบนนะฮะให้มัน on แล้วก็ตัวที่ สอง เป็นของพัดลม ถ้าเป็น พี บี ที แอล ทำงานหนักนิดนึงอาจจะต้องใช้พัดลมตลอดเวลาสับไปที่หมายเลขสองเลยครับแล้วให้บัดกรีใต้ พี ซี บี นะฮะมันจะมีลำโพงซ้ายขวาเนี่ยฮะเอามาขนานกันเลย ทีนี้เราจะใช้ช่องไหนก็ได้เพราะมันขนานกันแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นบิต พี บี ที แอล เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะมีความจำเป็นที่จะต้องมีตัว booster นะฮะ booster ของเราเนี่ยจะสามารถถอด jumper ออกมาได้ มันจะไม่ใช่ booster ถ้าเราถอดออกปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวลดทอนสัญญาณหรือ attenuator เป็น active attenuator นะฮะมันจะปรับเลเวลได้ละเอียดนะครับผมลองทดสอบปรับพอร์ตของที่มากับ สามศูนย์ศูนย์สอง แล้วนะฮะมันไม่ละเอียดมันหยาบมันเป็นดิจิตอลนะครับเช่นเราต้องการ Vout ยี่สิบ โวลต์ มันจะกระโดดเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มันจะไม่ได้ ยี่สิบจุดหนึ่ง ยี่สิบจุดสอง นะครับ การทำ matching level มีความจำเป็นต้องให้รายละเอียดของอาแรงดันด้านซับแยกกับตัวซับหลักตัวเนี้ย match กันจริงๆ โวลต์ต้องใกล้เคียงกันจริงๆนะฮะหลังจากที่เรามีตัว matching level เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ หาแอปมือถืออะไรก็ได้นะครับ ที่ป้อนสัญญาณเสียงได้นะฮะผมจะป้อนที่ 50Hz นะครับ แล้วก็เราก็ใช้มิเตอร์ AC มิเตอร์เนี้ยตั้งย่าน AC นะฮะวัดที่ช่องลำโพงของช่อง sub เดิมนะครับ อ่าฮะวัดไว้ ถ้าเราปรับแรงดันไปที่ สามสิบหก โวลต์นะฮะผมจะตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ด้วยการปรับ volume ตัวนี้ให้ได้ประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็มาปรับตัวนี้ให้ได้ ยี่สิบ โวลต์เช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองป้อนฟังก์ชัน gen ตัวนี้นะครับ ให้มันออก 50Hz ดูนะครับนะฮะ อ่าช่างวัดด้วยครับ ถ้าเราไม่มี scope นะครับ อ่าผมจะปรับแป๊บนึงนะครับ ปรับลงมานะครับ ถ้าเราไม่มี scope เราใช้มิเตอร์ได้นะครับนะฮะ เราก็ทำการวัด อ่า อ่าผมเอาลำโพงออกก่อนนะครับ ในความเป็นจริงเราควรจะต่อลำโพง เพราะว่าลำโพงมีผลกับโหลดเนี่ยมันมีผลกับแรงดัน Vout นะฮะ แต่นี่เป็นการ test นะฮะเพื่อให้ได้ยินเสียงผมชัดนะก็เลยขอถอดลำโพงออกก่อนนะฮะ scope เนี่ยแรงดันก็จะใกล้เคียงอ่าออกมาประมาณ อ่า หกสิบ โวลต์ peak to peak นะครับ ตัวแรงดัน VAC อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุด เจ็ดจุดแปด นะฮะอ่าท่านอาจจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบจุดหก อะไรอย่างนี้นะฮะ ยี่สิบจุดหก ทีนี้เราก็มาปรับแรงดันของซับแยกให้มันได้เท่ากับแรงดันซับของ เอ ส สอง หนึ่ง พี อ่าช่างเปลี่ยนไปที่ซับแยกครับอ่าวัดแรงดัน AC นะครับ เมื่อกี้ ยี่สิบจุดหก นะครับ ตัวซับแยกก็ควรจะได้ใกล้ๆกันนะครับนะฮะ ยี่สิบจุดหก อ่าตอนนี้ ยี่สิบจุดสี่ อยู่นะฮะแล้วก็ปรับที่ booster ตัวเนี้ยนะฮะมันปรับได้ละเอียดนะฮะ ยี่สิบจุดเก้า ยี่สิบจุดแปด ยี่สิบจุดหก อ่า ยี่สิบจุดหก สามจุดหกสี่ อย่างนี้ถือว่าใกล้เคียงนะฮะแรงดันที่ scope คือถ้าไม่มี scope ท่านก็ใช้ AC meter นะฮะแรงดันที่ scope ตรงเนี้ยจะออกมาประมาณ อ่า ห้าสิบเก้า โวลต์ peak to peak ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ โวลต์ peak to peak เท่ากันนะครับ เนี่ยคือการ matching หลังจากที่ matching เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดลำโพงให้ฟังนะครับ เสียง 50Hz อ่า พอเราขับ อ่า ตัว sub แยกหนึ่ง voice sub หลักหนึ่ง voice เนี่ย กำลังขยายมันจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะฮะ ส่วน อัตราการขยายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ สาม ดี บี นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียง sub เบสนะ ผมอาจจะ test เพลง clipping นิดนึงนะครับ เพราะว่าให้ดูว่าพลังเบสมันได้หรือเปล่านะครับ เสียงจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเราทำการ matching แล้วนะครับ
เด็ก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 มัน
อ่าขับดอก แปด นิ้วตูดแม่เหล็กใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับ ที่แรงดัน สามสิบหก โวลต์อ่ะไหนลอง สิบ นิ้วที่ช่างว่าแรงดัน สามสิบหก โวลต์เนี่ยเอ่อมันพอที่จะขับออกมา ไหวหรือเปล่าครับ ถ้าเราทำตัว matching level แล้วนะฮะ ดอก สิบสอง นิ้วตัวนี้ก็ตูดแม่เหล็กใหญ่เหมือนกันนะครับ นะฮะดูว่ากำลังวัตต์สองเท่าอัตราขยาย เพิ่มขึ้นมาอีก สาม ดี บี เนี่ยจะขับดอก สิบ นิ้ว voice คู่ได้หรือเปล่านะครับ นะฮะ ลองฟังดูนะครับ
เด็ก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 มัน
อ่าได้นะครับ สิบ นิ้วก็ยังพอไหวอยู่นะฮะ สามสิบหก โวลต์อ่าไหนช่างลอง สิบสอง นิ้วเลยอ่าดูที่ว่า สิบสอง นิ้วขับออกหรือเปล่า สิบสอง นิ้วเนี่ยผมแนะนำให้ปรับไฟขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า โวลต์ ห้าสิบ โวลต์เลยนะครับ เพราะดอก สิบสอง นิ้วเนี่ยดอกค่อนข้างใหญ่ ตูดแม่เหล็กมันจะเยอะ ลำโพงพวกนี้วัตต์มันจะสูง ทีนี้ถ้าเราปรับแรงดันเพิ่มขึ้นเนี่ยกำลังขับมันจะ สามารถ ไปขับกำลังสเปคของตัววัตต์ดอก ที่มันกินวัตต์ได้นะครับ ถ้ามันขับไหวเนี่ยโอ้โหเสียงเบสมันจะกระชับและแน่นมากเลยนะครับแต่ต้องปรับแรงดันเพิ่มขึ้น ทีนี้ตัว step up หรือว่าตัวแหล่งจ่ายไฟเนี่ยกำลังสำรองด้านกระแสเนี่ยต้องเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ด้านกระแสและแรงดันนะครับ มันถึงจะขับดอกใหญ่ๆออกมาได้นะครับมาลองดูว่า สิบสอง นิ้วถ้าทำ matching level ของ สอง ตัวนี้ไหวป่ะครับ มามาฟังกัน
เด็ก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 มัน เด็กเด็กเด็กมัน
อ่ายังไหวนะครับ สบายๆ ถ้าปรับแรงดันเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า โวลต์ ห้าสิบ โวลต์เนี่ย โอ้โห อิ่มแน่นอนครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ